สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ <coughs> สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ อ้อยอิงเขานะคะ วันนี้แม่อ้อยจะมานำเสนอเมนู เผือกน้ำกะทิแตงไทยนะคะ คือช่วงนี้จะเป็นหน้าแตงไทยเราก็ต้องมาจัด แล้วก็พอดีไปเจอเผือกค่ะ เผือกเนี่ยเขาร่วนมากเลยนะคะ วัตถุดิบเราก็จะมีเผือกแล้วก็ตัวแตงไทยนะคะ เผือกนี้แม่อ้อยนำไปปอกเปลือก เผือก เผือกก็จะนำไปล้างทำความสะอาดนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็นำไปนึ่งนะคะ หัวเขาจะใหญ่มากเลยแม่อ้อยก็ต้องหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็สุกนะคะ แล้วแต่ความแรงของไฟนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาหั่นตัวเผือกกันก่อนชิ้นแบบใหญ่เล็กนี่ตามชอบใจเลยนะคะเป็นเผือกหอม น่ากินมากเลยค่ะ หั่นประมาณนี้นะคะ ชอบเล็กใหญ่หั่นได้เลย เป็นเมนูขนมไทยที่ทำกินกันง่ายๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ แม่อ้อยขอหั่นให้เสร็จนะคะ หลังจากที่เราหั่นเผือกกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของแตงไทยเลยนะคะ แตงไทยนี่คือล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เอาตัวเม็ดข้างในเขาออกนะคะ แล้วก็เราก็มานำมาหั่นเลย นี่นะคะเวลาทำแตงไทยคือต้องให้เขาสุกนิดนึงนะคะ แตงไทย เวลาเอามาทำน้ำกะทิเนี่ยเขาถึงจะอร่อย นี่นะคะ ปาดหน้าเขาอีกนิดนึงนะคะ ชิ้นนี้ชอบประมาณไหนหั่นได้ตามชอบใจเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ปาดหน้าเขาออกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวแม่อ้อยขอหั่นให้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ โอเคนะคะ เราก็หั่นแตงไทยแล้วก็เผือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทำส่วนของ ตัวกะทิกันนะคะ ทีนี้เรามาทำส่วนของตัวน้ำกะทิกันต่อเลยค่ะ นี่นะคะแม่อ้อยใช้กะทิสำเร็จรูปนะคะวันนี้หัวกะทินะคะ แม่อ้อยใช้กะทิโลนึงนะคะแล้วก็ น้ำเปล่า แม่อ้อยใช้กะทิ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ใช้ตัว ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แม่อ้อยใช้ครึ่งกิโลค่ะ ความหวานนี้ปรับได้ตามชอบเลยนะคะชอบหวานชอบน้อยนะคะ แล้วแม่อ้อยก็ผสมน้ำเปล่าเข้าไปอีก สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ หรือถ้าใครชอบข้นๆก็ไม่ต้องผสมก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะขาดไม่ได้ก็คือเกลือ หนึ่งช้อนชานะคะ ก็ตีน้ำตาลให้เข้ากันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟกันเลยค่ะทีนี้เรานำไปตั้งไฟกันเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ น้ำตาลเขาจะได้ละลายเร็ว โอเคนะคะ สีกะทิ สีน้ำกะทิเขาเริ่มนวลแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เราจะไม่ตั้งให้กะทิเขาเดือดนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมารอพักตัวกะทิให้เย็นแล้วเดี๋ยวค่อยมาเสิร์ฟกันนะคะ เดี๋ยวรอตั้งกะทิให้เย็นนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพร้อมเสิร์ฟกันค่ะ โอเคนะคะ ปิดแก๊สเรียบร้อย เดี๋ยวรอตั้งเขาเย็นนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเสิร์ฟกันนะคะ โอเค เรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ ทีนี้พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เห็นไหมคะ น้ำกะทิของเราสีนวลสวยเชียวค่ะ นี่นะคะ แตงไทยของเรา พร้อมเผือก น้ำกะทิราดลงไปเลยค่ะ หอมอร่อย นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับ เรียบร้อยค่ะ เผือกน้ำกะทิแตงไทยของเรานะคะ ทำกันง่ายๆค่ะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ช่องAroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ